สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เกาะติดข่าวดังออนไลน์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เกาะติดข่าวดังออนไลน์ ล่าสุดประชาชนจวกยับ ปรินาปมซัดทักษิณ ปีศาจป่วนชาติ นักโทษหนีคดี วอนหยุดให้ราคา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก โดยระบุว่า แฮชแท็ก ไม่มีรัฐบาลแห่งชาติ แฮชแท็ก ทักษิณไม่กลับไทย แฮชแท็ก กลับได้ไงคุกรออยู่ เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกมาดับกระแสดับฝันเรื่องการตั้งรัฐบาลแห่งชาติ โดยมีดำริชัดเจนว่าไม่มีรัฐบาลแห่งชาติ ไม่เคยไปคุยกับพรรคเพื่อใคร ปรินาจึงวิงวอนชาวโซเชียลได้โปรด แฮชแท็ก หยุดให้ราคา พรรคที่กำลังมีปัญหาหนักมาก พรรคแตก ใครจะอยู่ต่อใครจะไป ระส่ำกันไปหมด อีกทั้งประเด็นที่ลือกันหนักคือ นายกทักษิณจะได้กลับมาเมืองไทย ซึ่งเป็นเรื่องของคนไม่มีสมองคุยกัน เพียงเพราะเห็นภาพ แฮชแท็ก กราบ จำไว้ว่าทักษิณเป็นนักโทษชายหนีคดีไปเสวยสุขอยู่ต่างประเทศไม่กลับมาติดคุกหรอก แล้วขณะอยู่ต่างประเทศยังสามารถปั่นป่วนประเทศชาติบ้านเมืองได้ขนาดนี้คือปีศาจ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันว่า บุกรุกป่าคุณรอดมาได้ยังไง คุณนั่นแหละฉายาว่าปีศาจแห่งความด่า ด่าเขาไปทั่ว อยากจะถามว่ากระจกที่บ้านมีหรือเปล่า ว่างๆก็ลองส่องดูใบหน้าตัวเองบ้างนะ ทักษิณไม่เคยโกงผืนแผ่นดินของชาติเหมือนแกหรอกนะนางเอ๋ คุณนั่นแหละไร้ราคา ทำให้ได้แบบเขาหรือเปล่าล่ะ สมองเท่าหางอึ่ง ไปอยู่ประเทศไหนก็ไม่ได้หรอก เพราะไม่มีประเทศไหนเอา ปีศาจที่ทำให้ชาติเจริญแล้วที่เขาหนีเพราะพวกคุณยัดสารพัดข้อหาไม่ใช่หรอ ส่วนคนดีของคุณทำชาติล่มจมไปเท่าไหร่แล้วล่ะ ที่พูดมาน่ะ คุณบ้างไหม นิยามตัวเองชัดๆ ปีศาจป่วนชาติ ให้มองกระจกดูเงาพวกคุณบ้างนะว่า บ้านเมืองที่บริหารน่ะ ไม่ได้ครึ่งเขาเลย ต่างกันราวฟ้ากับเหว คนหนึ่งบริหารให้ประเทศชาติ ประชาชนเดินไปข้างหน้า คนอีกกลุ่มบริหารให้ประเทศชาติ ถอยหลังลงคลอง อีกไม่นานประเทศคงจะพังล่มสลายอย่างแน่นอนเพราะมีพวกถ่วงความเจริญอยู่ พยายามสร้างทักษิณให้เป็นปีศาจทั้งๆที่ไม่มีอำนาจอะไรในประเทศไทยเลย สร้างอะไรที่จะมากล่าวโทษความไม่ดีไม่ดีต่างๆ ในสิ่งที่พวกตัวเองทำ คงลืมไปแล้วมั้งว่าใครที่เป็นคนบริหารประเทศจนหลุดหนีได้อะ เศรษฐกิจดีได้ก็เพราะเขานะ ใครว่าไงไม่รู้ ทักษิณแกเป็นคนดีนะ ด่าแล้วมีคนสนใจ ด่าแล้วได้ดีโดยเฉพาะ ด่าทักษิณ ลุงชอบถึงได้ดิบได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ ยิ่งตอนที่จะมีปัญหาเรื่องที่ดิน ยิ่งต้องโชว์ผลงานให้เห็นซะหน่อย อย่างเอ๋นี่นะ สมควรให้ราคาสินะ ตั้งแต่มีข่าวมาไม่เคยเห็นทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ได้มาอยู่จุดนี้เพราะเลียเก่ง ผลงานไม่เคยปรากฏ พี่ๆนักข่าวช่วยกันตามคดีบุกรุกป่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่น นั่นสิว่ามันไปถึงไหนแล้ว ไม่ใช่ว่าคืนที่ดินให้กับหลวงแล้วจบ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเอามาครอบครองเป็นสิบสิบปี ถือว่าได้กระทำผิดได้สำเร็จไปแล้ว ต้องผิดกฎหมาย เหมือนคนที่ไปบุกรุกป่าเก็บเห็ดเช่นกันสิ มีคนช่วยดึงคดีไว้ เพื่อให้หมดอายุแน่ๆ ต้องเอาผิดให้ถึงที่สุด คุณกล้าให้ประชาชนโหวตไหมว่า คุณกับทักษิณประชาชนจะเลือกใคร ถ้าคุณดีจริง อย่าปิดคอมเมนต์ ท่านทักษิณให้ราคาไม่ได้เพราะว่าท่านแพงมาก รักนะ ท่านทักษิณ นี่ขนาดข่าวลือทำให้คนหลายคนหายใจแทบจะไม่ออกกันเลยทีเดียว ดินทุรนทุราย ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ คงจะช็อกตายหลายคนแน่นอน ขนาดอยู่ไกลยังมีราคามากขนาดนี้ ถ้าอยู่ในพื้นที่ มูลค่าจะมากขนาดไหน อาจารย์ดังข้องใจบิ๊กตู่ ขอชาวบ้านเลิกเข้าป่าหาเห็ด แต่ปล่อย สสรัฐบาลรุกป่า จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่ง เกี่ยวกับการแก้ปัญหาหมอกควัน ไฟป่าที่จังหวัดเชียงราย โดยได้ระบุว่า สิ่งสำคัญอย่าเข้าป่าเพื่อที่ไปหาสัตว์ป่า หรือหาเห็ดอะไรกันอีก เพราะอาหารข้างนอกมีรับประทานเพียงพออยู่แล้ว ไม่ต้องเข้าไปหาในป่า ถ้าคิดอยากจะทำ ก็ขอให้ไปคิดเรื่องการเพาะเห็ดในแปลงพื้นที่ชุมชน หรือป่าชุมชน ขอให้ใช้ประโยชน์ในลักษณะนี้ ขอร้องว่าอย่าไปทำลายป่า เพราะบางครั้งการเผาเพียงเล็กน้อยก็จะลุกลาม จนไม่สามารถดับได้ ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ต่อเรื่องดังกล่าว ดอกเตอร์ชัยณรงค์เศรษฐ์เชื้อ อาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนคณะ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นักวิชาการที่คลุกคลีและช่วยเหลือปัญหาที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากการพัฒนาจากรัฐและทุนแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าว ตั้งคำถามต่อแนวคิดของพลเอกประยุทธ์ว่า นายกห้ามชาวบ้านเก็บเห็ดอ้างของกินข้างนอกมีพอ อย่าทำลายป่าแต่ปล่อยให้สสรัฐบาลรุกป่าสงวนแห่งชาติ ถามจริง สสอดอยากมากเลยหรอ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันว่า จะไปเอาอะไรกับพ่อพันธุ์ ควายโง่ พร้อมด้วยลูกควายที่ปกป้อง ไม่รู้จักความดี รู้อย่างเดียวคือปกป้องความชั่ว พูดยังไงควายสลิมถึงจะเข้าใจ เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ลากยาวชาวบ้านแค่เก็บเห็ด ซึ่งไม่น่ามีความผิด น่าเห็นใจชาวบ้านมากกว่าครับ แค่เก็บเห็ดมาทำเป็นอาหารทาน ไม่ได้เข้าไปยึดครองที่ดินสักหน่อย น่าเศร้า กฎหมายประเทศเราที่มีอยู่ในตอนนี้ ยุคนี้สมัยนี้ต่างกับยุคสมัยก่อนมากๆ การเก็บเห็ดหาหอยปูปลาก็ไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน นับวันก็ยิ่งลำบาก ห้ามแม้กระทั่งการเก็บเห็ด ต่อไปนี้ใครจะกินหมาก ดูดบุหรี่ก็ต้องมีใบอนุญาตและเสียภาษีและอีกสิบปีข้างหน้า แม้แต่การหายใจเข้าออกก็คงต้องเสียภาษีและมีใบอนุญาต ถ้าคุณไม่มี อย่าหวังเลยว่าจะได้หายใจเข้าออกแบบสะดวก ตูละเบื่อ ไม่ให้เข้าป่าหาเห็ด คุณจะให้เขาแดกอะไร สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ บริหารแบบนี้ หากินตามธรรมชาติได้ก็ปล่อยเขาเถอะ ไอ้ไฟ ให้ชาวบ้านเลิกหากินของป่า แล้วหันไปกินหูฉลามแทนใช่เปล่านายก เป็นนายกมา ห้าถึงหก ปีนอกจากจะทำประเทศตกต่ำ ประชาชนจนๆจะอดตายในป่าก็มีแต่หมายังชอบโชว์โง่ พูดอะไรแต่ละอย่าง แบบคนไม่มีสมองจริงๆ ชาวบ้านบางคนเขาเก็บเห็ด เก็บของป่าขาย มีกินมีใช้ตั้งแต่คุณยังไม่เกิดแล้ว ประชาชนทั้งประเทศถามผู้นำแบบนี้ เรียกว่าสองมาตรฐานชัดๆ ประเทศมีแต่เสียหายมากๆ คนจนเข้าป่าหาเห็ด โดนจับติดคุก แต่คนรวยแดกภูเขาเป็นลูกๆ พากันเงียบกริบ มันช่างเหลื่อมล้ำ เหมือนฟ้ากับนรกจริงๆ ความเคลื่อนไหวล่าสุด การกลับมาของคนเสื้อแดง เสื้อแดงหรือนปช.กลับมารวมตัวกันอย่างเนืองแน่นอีกครั้ง เข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มเยาวชน นักเรียนนักศึกษา เมื่อ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา โดยประมาณว่าจำนวนผู้คนที่เข้าร่วมชุมนุมเต็มพื้นที่ สนามหลวงนั้นครั้งหนึ่ง คือเด็กรุ่นใหม่ วัยหนุ่มสาว อีกครั้งเป็นวัยกลางคนขึ้นไป ซึ่งในจำนวนนี้เป็นชาวเสื้อแดงที่มากันอย่างหนาแน่น เป็นกลุ่มก้อน นับหมื่นคนเลยทีเดียว เห็นคนใส่เสื้อแดงออกมาร่วมเคลื่อนไหวอย่างคึกคัก เช่นนี้หลายคนต้องย้อนกลับไปดูข่าวบางข่าว ดูไปก็ขบขันกันไป ก็ข่าวพิธีกรรม สลายกลุ่มเสื้อแดง จัดรับมอบป้ายหมู่บ้านเสื้อแดง เป็นสัญลักษณ์ว่าไม่มีอีกแล้ว นปช.อะไรเหล่านั้น ก็แค่ข่าวขำๆ ซึ่งก่อนหน้านี้คนใหญ่คนโตในรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะหลงเชื่อ ตามที่เขาจัดฉาก สร้างภาพกัน แอบสบายใจไปแล้วว่า จบสิ้นแล้วคนสีนี้ ที่ไหนได้ ถึงเวลาก็ยังรวมตัวกัน เข้าร่วมหนุนม็อบนักเรียนนักศึกษา เห็นสีแดงเต็มพรึบในสนามหลวง แน่นอนว่าชาวนปช.คงไม่ใช่แกนนำแกนหลักอะไรในสถานการณ์ในวันนี้ ลักษณะเป็นแนวร่วมสนับสนุนส่วนหนึ่งเพราะการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่เป็นแนวทางใกล้เคียงกันคือ สิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชน อีกส่วนก็ประกาศตัวมาเพื่อร่วมปกป้องเด็กรุ่นลูกรุ่นหลาน เพราะเสื้อแดงผ่านการโดนล้อมปราบ ผ่านหากระสุนมาแล้ว มีเรื่องบอกเล่าในโซเชียลว่าในเช้าวันที่ สิบเก้า กันยายน เสื้อแดงบางคนบอกว่าสิ่งที่ทำก่อนออกจากบ้าน คือจุดธูปไหว้ดวงวิญญาณ เก้าสิบเก้า ศพ บอกกับบรรดาเพื่อนพ้องที่ตายไปในการปราบปรามด้วยกระสุนจริง เมื่อวันที่ สิบ เมษายน ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขอให้วิญญาณ เก้าสิบเก้า ศพได้ช่วยปกป้องลูกหลานที่ออกมาต่อสู้ให้ปลอดภัย จนกว่าจะได้รับชัยชนะด้วย เชื่อว่าการเคลื่อนไหวของขบวนการนักศึกษายุคใหม่ ที่ยังจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่อง ด้วยเป็นการผลักดันเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ประชาธิปไตยอย่างเป็นระบบ เป็นการจุดประกายความคิดให้ทั้งสังคมได้รับรู้ได้สนทนาศึกษาและถกเถียงกัน ในการเคลื่อนไหวเหล่านี้คงจะมีคนเสื้อแดงเข้ามาเป็นแนวร่วมอย่างใกล้ชิด ปกป้องเด็กรุ่นใหม่ให้ต่อสู้ให้เติบโตอย่างปลอดภัย ในฐานะขบวนการภาคประชาชนที่ผ่านสนามการต่อสู้มาอย่างโชกโชนและสะบักสะบอม ด้านหนึ่งก็ชัดเจนว่าเสื้อแดงไม่ได้ล้มเลิก ไม่ได้คืนป้ายเพื่อปิดฉากตัวเอง พูดง่ายๆว่า ไม่ได้เข้ามอบตัวมอบวิญญาณเพื่อสยบยอมกับกลุ่มอำนาจปัจจุบัน เสื้อแดงยังอยู่และยังไม่มีใคร ลืมการตายของคน เก้าสิบเก้า ศพแต่อย่างใด โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้กันว่า ขอดวงวิญญาณวีรชนคนเสื้อแดงไปหักคอพวกที่มันอยู่เบื้องหลังในการสั่งการทำให้ท่านต้องเสียชีวิต ขอให้มันวิบัติในเร็ววันด้วยเถิด สาธุสาธุ ทุกวันนี้คนตาสว่างมากกว่าเดิมเยอะ รู้และเข้าใจในสิ่งที่ผ่านมา ถ้าไม่ปิดกั้นความคิดของตัวเอง ก็จะเข้าใจอะไรผิดผิดถูกถูก เอาระบอบประยุทธ์ออกไป เอาประชาธิปไตยคืนมา เหลือน้อยเต็มที ไปอยู่กับรัฐบาลก็เยอะแล้ว ทำอะไรเขารู้หมด ยังมีบางคนนั่งแฝงตัวอยู่คอยส่งข่าวให้พรรคพวก แม้เหลือลมหายใจนิดเดียว ก็จะไม่ขอก้มหัวให้แก่เผด็จการ จนสิ้นลมหายใจก็ตาม พูดง่ายๆ ตรงๆก็ไอ้แรมโบ้มาขอคืนป้ายสีแดงที่เชียงราย โดนกลุ่มคนเสื้อแดงด่า เราก็คนเสื้อแดง คนเสื้อแดงภาคอีสานภาคเหนือเพราะ พวกเราเกษตรกร รากหญ้าทำนากัน เขาแค่มาเรียกร้องประชาธิปไตย แต่สิ่งที่เขาได้กลับไปคือกระสุนปืน คุณมีปืนคุณเรียกตัวเองว่าเจ้าหน้าที่ทำตามคำสั่งโดยชอบธรรม แต่พอประชาชนถึงทางตันโกรธแค้น และโต้ตอบ พวกเขากลับกลายเป็นผู้ก่อการร้าย มันยุติธรรมแล้วหรือ ตัวผมเองคืออาชีวะ ขอเชิญพี่น้องชาวเสื้อแดงออกมาร่วมกับธรรมศาสตร์ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย สิทธิของประชาชนครับ